สวัสดีพี่ปุ๋ยจากรายการสวยเป๊ะเวอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องก็มีสัมภาษณ์นิดหน่อยนะคะ อยากทราบว่าคุณพี่รู้จักเอ่อการประกวด Miss Perfect นี้ได้อย่างไรคะ
ก็คือเห็นปีที่แล้วที่มีการประกวดไปปีที่แล้วที่น้องเนิร์สได้แล้วก็ปีเนี้ย
อ๋อค่ะ
อ่าทางคุณปิงอ่ะเขาติดต่อมาก็คือปิงเขาเป็นกรรมการอยู่ด้วย
ค่ะ
ดูจากปีที่แล้วแล้วรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบว่าค่อนข้างจะต้องมีอ่าบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพราะว่า
ใช่ค่ะ
น้องที่ได้รองอันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปอเมริกาไปไปทำกิจกรรมที่นู่นก็รู้สึกว่าพี่ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีสำหรับสาวประเภทสองเพราะว่าจริงๆคือเราสามารถ present อ่ามุมของสาวประเภทสองเนี่ยในมุมที่ดีๆได้เหมือนกัน
ใช่เพื่อให้สังคมรับรู้นะคะค่ะ
ใช่ค่ะเราทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะให้สังคมเอ่อได้รับรู้ถึงว่าสาวประเภทสองนั้นมีความรู้มีความสามารถและก็มีความดีค่ะขอบคุณยังไงขอบคุณพี่ปุ๋ยมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ค่ะ
ก็ขอสวัสดีน้องแซนนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 รองมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สปีล่าสุดนะคะรองอันดับรองอันดับสองเนาะใช่ค่ะเออในฐานะเป็นตัวแทนรุ่นพี่
ค่ะ สองค่ะใช่ค่ะ
อยากจะขอกำลังใจให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ก็จริงๆแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะแซนเป็นส่วนหนึ่งของการประกวด Miss Perfect Angel ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ก็จริงๆเรารู้สึกยินดีมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงานเป็นเกียรติแห่งเวทีแห่งนี้ เพราะว่าแซนเชื่อว่าทุกเวทีเนี่ยเป็นเวทีอันทรงเกียรติของสาวประเภทสองทุกๆคนนะคะ ก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนที่ช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมาทำให้เพศอย่างเราเนี่ยมีจุดยืนแซนเชื่อว่าเป็นการสานฝันของสาวประเภทสองหลายๆคนที่อยากจะมีโอกาสที่ยืนในจุดนี้นะคะ แล้วก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนค่ะแซนเคยผ่านเวทีหลายๆเอ่อเคยผ่านหลายๆเวทีการประกวดมา เคยล้มมาบ้างนะคะท้อบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งคือความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่การประกวดอย่างเดียว ชีวิตเราคือต้องเดินไปข้างหน้าต่อ ก็อยากให้น้องๆทุกคนอย่ายอมแพ้นะคะ แล้วก็ลุกขึ้นต่อ เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นวันที่ประสบความสำเร็จของน้องๆค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นกำลังใจที่ดีจากน้องแซนนะคะยังไงขอบคุณน้องแซนมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อ Why do you know this is Miss Perfect Angel?
Uh, we are the sponsor of this time, the awesome event.
Oh,
Good evening. Congratulations on this pageant.
yeah, yeah, and you come happy in come here?
Yes, of course.
Yeah,
Why not?
yeah, many lady so beautiful, right?
Yeah, we are so surprised. We did not expect like that.
Oh,
Actually, there are so many beautiful girls. We are very happy to see that.
yeah. And you have numbers you write in your heart?
Mm, I cannot say that now, but yes, I have.
<laughs> Okay, thank you so much.
Yeah.
Thank you.
Thank you so much. Thank you.
สวัสก่อนอื่นสวัสดีพี่ยุ้ยนะคะได้ค่ะได้ได้ข่าวว่าพี่ยุ้ยเป็นคน
ค่ะ
train น้องๆในปีนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้มีโอกาส train น้องๆค่ะ ก็เลยมาให้กำลังใจค่ะ
ค่ะแล้วหนูอยากรู้ว่าปีนี้น้องๆเป็นกันยังเป็นยังไงกันบ้างคะในการแบบว่าที่มีความกระตือรือร้นในการซ้อมอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ คือน้องๆนี่แบบว่า สวยทุกคนค่ะ แล้วก็จริง แล้วก็แบบ
มีความสามารถใช
มีความสามารถมากค่ะเก่ง
่
ๆ กันทั้งนั้นค่ะ
ใช่ไหมคะ
เลือกยาก ค่ะ
เลือกยากใช่ไหมปีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่
ซึ่ง
แต่มีหนึ่งในดวงใจได้ยังคะ หรือว่ามีหลายคน
ก็ จริง ๆ หลายคนก็เลือกยากเหมือนกันค่ะค่ะค่ะ
เก่งทุกคนเนาะเก่งทุกคนเนาะต้องดูในวันจริงในวันนี้เนาะคุณพี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะยังไงขอบคุณคุณพี่ยุ้ยมากเลยนะคะ
ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคะวันนี้มาจากรายการ
สวัสดีค่ะ สวัส่ดีค่ะ
Hot Magazine นะคะ
Hot Magazine ค่ะ Magazine ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
เอ่อ ก็รู้สึกตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวดทุกคนน่ะค่ะเนาะ
ใช่เนาะทุกคนสวยหมดเลยใช
ใช่ ใช่ค่ะอือฮึ
่ใช่ใช่
แล้วก็รู้
แล้วก็ไม่ไม่ทราบว่าคุณพี่รู้จักงานนี้ได้ยังไงคะ
เอ่อ จริง ๆ ก็รู้จักงานนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ผ่านการบอกเล่าของสาว
อินเทอร์เน็ต
ๆ ประเภท สอง นะคะว่าเอ่อ
อ๋อใช่ไหมคะ
มีการประกวด Miss Perfect Angel เป็นปีที่ สอง แล้วก็รู้จัก
ใช่ปีนี้เป็นปีที่สอง
รู้จักผ่านทาง อ่า การ present ของคุณก๊อต ไดมอนด์ ในฐานะสปอนเซอ่ร์ของมงกุฎ
ใช่ใช
ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะ
มงกุฎของเรานี่เอง
ก็เลย ใช
ใช่ใช่ผู้ให้การสนับส่นุนแบบ
ๆปีนี้ ปีนี้ก็เลยมาร่วมสนับสนุนด้วย
ใช่
อือฮึ
ไหมคะโอ้โฮยังไงก็ขอบคุณคุณพี่มากนะคะที่ให้การสนับสนุนสนับสนุนนะคะยังไงก็
ค่ะยินดีค่ะยินดี ยินดีเลย
ปีต่อไป
โอเคค่ะได้เลย
เชิญด้วยนะคะ <laughs> ยังไงขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พิรดาโอ้ยดีใจจังเลยค่ะวันนี้ได้มาเจอพี่พิรดา
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ ใช่นางงามรุ่นแรกของเรานะคะ
ใช่ ใช่โอ้โหตัวเป็นๆเลยนะคะวันนี้
ยังสวยเหมือนเดิมใช
อาค่ะ
ค่ะยังสวยเหมือ่นเดิมใช่รู้สึกยังไง่บ้างคะวันนี้
ใช
อ่า รู้สึกดีใจมากค่ะที่ว่ามีงานจัดการประกวดครั้งนี้
ค่ะ
ก็มันเป็นงานการกุศลอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ช่วยเหลือสัง
แล้วก็ อ่า ช่วยสังคม แล้วก็เห็นดีว่าเป็นงานที่สร้างสรรค์น่ะจ้ะ
ใช่เป็นการเวทีที่ยกระดับสาวประเภทสองขึ้นนะคะเวทีนี้
ใช่ ซึ่งวันนี้คนสวยๆก็เยอะมากเลย
เยอะมากของแล้วแต่ว่าเออคนสวยสำหรับคุณพี่ความสวยตรงนี้คือความสวยยังไงคะ
คือสมัยเนี้ยนะคะเป็นสมัยใหม่ ความสวยของเราก็สามารถที่จะทัดเทียมกันได้
ใช
แต่มันสมองและบุคลิกภาพ
่ ใช่ ใช
อันนี้มัน่เป็นสิ่งที่พิเศษที่เราจะต้องสร้างเสริมมันขึ้นมา
โอ้
อืมที่สุด
ค่ะ
นะคะ
ยอดนะคะ
สุดยอดจริง
ค่ะ
ใครอยากได้มงกุฎค่ำคืนนี้ตรงนี้นะคะหัวสมองค่ะเตรียมให้มาให้พร้อมนะคะสาวๆยังไง
ๆใช่ พี่พิรดาบอกเคล็ดลับเราแล้ว
ขอ เคล็ดลับแล้วนะคะเตรียมตัวกันให้ดีค่ะค่ำคืนนี้แล้วมงจะอยู่ที่คุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะขอบคุณพี่พิรดาค่ะสวัสดี
พี่เอส
สวัสดีค่ะพี่เอสนะคะผู้ให้การสนับสนุนชุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
opening ในค่ำคืนนี้นะคะ
ใช่ครับ
คอนเซปต์ชุดในปีนี้เป็นยังไงคะ
ก็คือตามคอนเซปต์ของงานเลยคือสีสันสดใสก็คือสีแดงนี่คืออย่างที่บอกคือสีสดละ
สีสัน โอเค
นะครับทีนี้เนี่ย
ใช่สดมาก
ก็เลือกอีกสองสีระหว่าง ชั่งใจอยู่หลายสีแหละ แต่ว่าเอาแบบแม่สีเลย
ค่ะ อืม
บานเย็นน้ำเงินแล้วกันเพื่อคือสร้างให้น้องเขา
ค่ะอืม มีสีสันใช่สะดุดตานิดนึงใช่
เป็นชุดเปิดนี่ใช่ไหมเราก็ต้องแบบ สุดๆเลย
ตามธีมของงานเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
Miracle of Life
ใช
ใช่ครั่บก็คือสดใสแล้วก็
สดใส ใช่
น้องๆปีนี้สวยมาก
ใช่สวยทุกคนเก่งทุกคน
บอกเลยว่าสวยก็คือถ้าคนไหนได้นี่คือ
มีเบอร์ในใจหรือยังคะ
จริง ๆ จะบอกว่าตอนที่เข้าไปโหวตเนี่ย
น้องสวยทุกคนเลยนะคะ
<laughs>
คือมีน้องหลายหลายคนที่ปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้มาเป็นคณะกรรมการปีที่แล้วนะฮะพอมาปีนี้ปุ๊บเนี่ยสวยขึ้นมาก
อ๋อค่ะค่ะค่ะ สวยขึ้นมาก
จำไม่ได้เลยว่า โอ้ใช่เหรออะไรเงี้ย่ก็ขอให้เป็นหนึ่งในเวทีที่แบบว่ามีปีปีที่สามสี่ห้าด้วยต่อไป
ใช ใช่ใช่ช่วยเหลือสังคมต่อๆไปเนาะใช
ใช่ครับก็ปีก็ปีนี้ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับแม้จะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ก็เราก็ดีใจ
่ ใช่ เดี๋ยวปีหน้า ใช่ เดี๋ยวปีหน้าก็มาเป็นอีกเออใครอยากเห็นชุดสวยๆก็ติดตามชมกันในค่ำคืนนี้ได้นะคะ
ยินดีโอเคครับผม ครับครับไงก็ฝากแบรนด์มิสเตอร์สมิธด้วยครับโอเคครับ
ค่ะ ได้ค่ะยังไงขอบคุณพี่เอ็ดมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีคร
พี่เคัค่ะได้ข่าวว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนในการรองเท้าในการประกวดในค่ำคืนนี้ใช่ไหมคะเอออยากจะทราบว่าแบรนด์คุณพี่เป็นแบรนด์อะไรคะรองเท้า
บ ใช่ครับ ใช่ครับ แบรนด์อ่าชื่อแบรนด์นะครับ One Love ครับ Angel
วันเลิฟแองเจอ
นะครับ อ่าเป็นแบรนด์รองเท้าสำหรับสาวประเภทสองโดยตรงเลยครับ
อืมโดยตรงโอ้โหใครมี
ทำออกมาจากใจเลยนะ
ใช
ให้สำหรับทุกๆคนเลย
่ สำหรับคนที่
จริงๆตัวนี้อ่าจากประสบการณ์ของพี่นะครับทำงานให้แบรนด์นอกมาหลายแบรนด์เลย
โอเค
นะครับ เรื่องคุณภาพไม่ต้องกลัว ดูที่ความสวย
ความสวย
นะครับ รอบนี้ออกแบบให้ Miss Miss Perfect Angel นะครับ ก็คือใช้สีนูดชมพู
อื
นะครับแล้วก็ทำ
ม
curve ให้ให้ให้ใส่แล้วเท้าเรียวเล็กเลย
เท้าเรียวเล็กใช่ไหมคะเอาแล้วที่เห็นมานี่คือเป็นรองเท้า
ใช่ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นงานโชว์ครับ ไว้สำหรับแบบ
อ๋อ
ใครที่ชอบก็เข้าไปอยู่ดูในแฟนเพจพี่เคได้
อ๋อ
ครับ One One Love นะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็ Angel นะครับ
ค่ะยังไงขอบคุณคุณพี่มากนะคะอย่างน้อยเป็นส่วนหนึ่งในสปอนเซอร์
ยินดีครับยินดีครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
ค่ะปีหน้าจะมาอีกไหมสปอนเซอร์โอ้ยยังไงก็ขอบคุณมิสแทนตัวเป็นตัวแทนที่ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวดีกว่าเนาะ
ค่ะ รองอันดับหนึ่ง Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบห้า อลิส กาญชยา กาญจนกุลค่ะ
ค่ะน้องหรือว่าน้องอลิสใช่ไหมคะเออในฐานะที่น้องได้รับตำแหน่งมาแล้วคุณพี่อยากให้น้องเนี่ยจะช่วยแนะนำวิธีการที่ว่าจะทำยังไงที่จะได้รับตำแหน่งในค่ำคืนนี้
ค่ะ ค่ะสำหรับอ่าการในการประกวด Miss Perfect Angel ในปีนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำเต็มที่ค่ะ เพราะว่าเรามาประกวดเนี่ยก็เหมือนเป็นสิ่งที่จะทำให้พิสูจน์ตัวเราเอง แล้วก็พิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเราก็มีศักยภาพแล้ว แล้วแบบว่าเหมือนช่วยเอ่อผลักดันให้กับสาวประเภทสองเนี่ยมีได้มีแบบภาพลักษณ์ที่ดีๆ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับสาวประเภทสองและคนในสังคมต่อไป
ใช่ ความยอมรับมากขึ้นเนาะค่ะยังไงขอบคุณน้องอลิสมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค
ค่ะน้
สวัสดีค่ะ
่ะ
องลาน
สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแนะนำตัวเลยไหมคะอ่าค่ะ
โอเคค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะรันนะคะ วิรันพาสิทธิโชคธรรมรองอันดับหนึ่ง Miss Perfect Angel ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ
เอ๊ะเรารู้สึกว่าตอนนี้เราหมองไปไหมคะเนี่ยเราอยู่ข้างๆเราอยู่ข้างๆ
หมองสิคะคุณพี่เขามีมงกุฎมาด้วยตายละ
ใช่ไหม อืม วันนี้มีเคล็ดลับอะไรจะฝากบอกสาวงามผู้เข้าประกวดในวันนี้ไหมคะ
ค่ะสำหรับรันนะคะรันชนะมาด้วยสติค่ะเพราะฉะนั้นแล้วรันจะให้น้องๆทุกคนนะคะ
อืม
ใช้สติมากๆนะคะ สติในการตอบคำถาม สติในการเดิน สติในการ present ตัวเองให้มากๆ ดึงตัวเอง ดึงความเป็นตัวเอง ความสว่างในตัวเองออกมาเยอะๆค่ะ ความสว่างที่จะจุดแสงแห่งชีวิตในค่ำคืนนี้ค่ะ
อืมตอบได้คมมากเอ๊ะแล้ว
อืมใช่แล้วเนาะ
น้องเขาได้เป็นตัวแทนไปอเมริไปซานฟรานซิสโกด้วยใช่ไหม
ใช่อิจฉาอยากไปมั่งคุณพี่
อยากไปโอเคเอะรู้สึกยังไงบ้างคะในการเดินทางไปตัวแทนของของกองประกวดเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ที่ซานฟรานซิสโก
ค่ะ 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 ก็อันดับแรกเลยนะคะ ต้องขอกล่าวขอบคุณเวที Miss Perfect Angel แห่งนี้นะคะ ที่ทำให้รันได้มีโอกาสได้เดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ใช
การเดิน่ทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ใครๆก็ไปได้ค่ะ แต่ไปในฐานะตัวแทนของประเทศไทยเนี่ย มันยากค่ะ
ยากใช่ใช
ค่ะใช่ค่ะต้องขอบคุณเวทีนี้ที่ให้โอกาสนี้กับรันค่ะ
่
แล้วก็การไปในครั้งนี้ทำให้เหมือนเป็นใบเบิกทางค่ะ เหมือนเป็นบันไดขั้นแรกที่ทำให้รันเนี่ยได้มีงานได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
อื ม ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของ
ของ ชีวิตนะคะใช่ใช่ใช่แล้วจะก้าวอีกต่อต่อไป
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับน้องรันในเวทีแล้วกันเนาะ
โอเคค่
ได้ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
ะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์บนเวทีค่ะ
อา
ตาย่แล้วโอเค
เดี๋ยวต้องไปติดตามนะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวติดตาม
คะ
เซอร์ไพรส์
กันหน้างานได้เลย
ค่ะ
เซอร์ไพรส์แสดงว่าห้ามบอก
ค่ะ
ใช
ใช่ห้ามบอก
่
อ่ะโอเคงั้นเหลือไปติดตามคืนนี้เลยแล้วกัน
โอเคค่
ได้
ขอบ
ะ
ค่ะขอบคุณน้องรันค่ะ
คุณน้องรันค่ะ ค่ะค่ะค่ะ